แม่ครัวมื้อนี้ โดยผู้ซอย พ่อแม่อบต <laughs> แต่บ่ซิมก่อนเอาซิมซิมก่อนค่ะ
เด็กแล้วยังจะออกมาเลย แซ่บแซ่บ
แซ่บ
แซ่บ
แซ่บเลียศอก
แซ่บค่ะพ่อ
เอาห้อย เอาวานลง ถั่ววานลง
เทเลยนะ เยอะไหมเอาหมดไหม แซ่บ
ค่ะ
เอามาหมดเลยค่ะหมดเลย อืม เดี๋ยวนะดูก่อนนะ พอแล้วเนาะ อีกว่า เบิดบ่พอดีบ่
เอาไม่อีกก็ได้
ถ้าเบิดถ้าเบิดพอดีบ่
มาเลยมาเลย
อ่า
สูตรหมด
ส่วนหมด <laughs>
เพราะมันมันหมดทุกอย่างแล้ว
หมดหมดทุกอย่าง ครับข้าวห้อยกินกับข้าวเจ้าก็กินดีดอก
แซ่บ พอดี
เพราะว่าอัน มันเป็นน้ำต้มจืดไง
อืม คิดว่าพอดี
จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยครับ เรียนเชิญคุณพเยานันทบุตร จุดธูปคารวะดวงวิญญาณคุณยาย เรียนเชิญคุณพเยานันทบุตร จุดธูปคารวะดวงวิญญาณคุณยาย
อ่าวานไปกะเพราลงไป เป็นจันเสร็จพิธี <laughs>
อ่าเจ้า แล้วมันคือตะหลิว อ่า อืม อะไร ตะหลิวไง
ครับเอา เอาคำพิชา ใหม่ครับต่าง
แซ่บแล้วแซ่บแล้ว แต่มีแค่เราใส่
มาซิมอีกรอบหนึงบ่คะ <laughs> มาซิมอีกรอบหนึงบ่
อิมินา
<laughs> พวก
เจ้า
สกาเรนะ
เจ้านั่นน่ะ
นี่มานี่
ตังพุทธังอภิปู
มาซิมมาซิมบ่มันเอียมมันสิ
ชยา
หักแล้ว
นี่
มะ
มาซิมเนี่ยค่ะ
อิมินาสกาเร
อืม
ไหนยามมัน
นะ
แห่
ตังธัมมังอภิปูช ยามะ อิมินา
ค่ะ
สกาเลนะ ตังสังฆัง
พี่พี่พี่สนามพี่
อภิปูชยา
หันมาทางพี่
มิ
สนามนี่ของแซ่บ
หันมาทางพี่โอ้โหบอกกล้องอยู่ทางพี่
ก็ได้เข้ากล้องอีกแล้วอยู่โรงเรียนเที่ยวเขาแต่กล้องไหนไง
อะ ระหังสัมมาสัมพุทโธ
เสียมแล้วก็บอกนะว่าแซ่บบ่
ภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทม
<laughs> ก็เป่าโดนแต่
ไอ้เค้งเอาหม้อมาให้หน่อย
แซ่บแซ่บ
สวากขาโต
<laughs> ยืนยันแล้วว่าแซ่บ
ภะคะวะตาธัมโม
โอแล้วนะ
โป
ธัมมังนัสสา
ยกโปแล้ว